ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวหามาเบิ่ง อันหลกหอมกับกระเทียมเนาะมื้อนี้ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยายแมวปลูก ปลูกประมาณวันที่ สี่ ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะมันก็ได้เจ็ดสิบกว่าวันนะคะ มาเบิ่ง นี่กระเทียมหลกแล้วเนาะกระเทียมปีนี้แพงได้เด้อพ่อแม่พี่น้องกระเทียมสดแบบนี้ โลละสามสิบบาทค่ะกับส่วนเนาะ ยายแมวก็มา ในนี้หอม หอมปีสีส้มเบิ้งเบิ้งพ่อแม่พี่น้องเว้ย กอมันนะวะ เป็นเงาเป็นเงาเลย ให้คนงานมาหลกซอย เป็นจังได้บ่เบิ้งดูวะ หอมปีสีส้มหอมปีนี่ปลูกปีละครั้งเนาะ หัวใหญ่บ่ เบิ้ง หอมปีสีส้มโอ้หัวนี้หัวใหญ่เบิ้ง นี่หัวประมือ อันนี้หอม โอ้ใหญ่คัก นี่นะ เป็นไงลกง่ายบ่ ง่าย ง่ายอยู่ว่าก็หอมใหญ่ ว่าขึ้นลกไว้ ก็อันลกก็ให้เป็นจุกเป็นจุกไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ้ง โอ้ได้หลายคัก หอมปี สีส้มยายแมวปลูกไว้สามสี่เนาะไปเบิ้งยายแมวค่ะไปเบิ้งอีก หอมปีดู วัว อันนี้ หอมปีสีขาวอยู่ที่เด้อบ่แม่นกระเทียมเด้อ เบิ้งยายแมวค่ะเบิ้ง นี่ บ่ นี่เห็นบ่อันนี้หอมปีเบิ้งเบิ้งใบมันกลมๆนี่เห็นบ่ หอมปีสีขาวอันนี้กระเทียมค่ะนี่กระเทียม เบิ้งใบมันนี่นี่กระเทียม นี่กระเทียม บ่ นี่หอมปี หอมปีสีขาว เบิ้งไกลๆเนาะ เปรียบเทียบให้เบิ้ง อืม นี่เห็นบ่ นี่หอมปีหอมปีสีขาวนี่กระเทียมจากกระเทียมเบิ้งใบมันเนาะ บางพี่น้องนี่ใบใบหอมก็สีกลมๆแบบนี้กระเทียมก็ใบรีรีรีเปๆแบบนี้เนาะ หอมปีสีขาวเบิ้ง ยังมีสีแดงอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเว้ย เบิ้ง เป็นตะมันจะเงาหนึ่งเงาหนึ่งเนาะเบิ้งนี่มาสรุปให้เบิ้ง นี่ เดี๋ยว หอมปี เบิ่งใบเนี่ยเห็นบ่ นี่หอมปีสีขาวเนาะ อืมหัวหัวมันนะ มันบ่เป็นกระเทียมเด้อ อืม หอมปีสีขาวจ้า โอ้ ดกจัง แตกกองะกองง้างเลยเห็นบ่ นี่ ก่อนหนึ่งมีหลายจ้ะมีหลาย นี่จะไหมคะไปเบิ้งหอมแดงเนาะหอมปีสีแดง มันมีสามสี ว้า ไงบักไงเลยบ่ อันนี้สีส้มเนาะมาฝั่งนี้เป็นสีส้ม เบิ้งสีส้มหัวบักไงคือกัน
โอ้ซ้ำเนี่ยนั่งคู่กับนั้น
นี่มาเบิ้ง หอมปีสี แดงโอ้สีส้มกับหัวใหญ่จังค่ะ หัว โอ้หัวใหญ่ เบิ้งเบิ้ง นี่อันนี้มีจากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหัววนเบิ้งเบิ้งเบิ้ง วันนี้มาเบิ้งสีแดงเนาะ หอมปีสีแดงนี่ปลูกไว้น้อยเดียวนี่เห็นบ่ นี่สีแดงเด้อค่ะเด้อเบิ้ง เบิ้งเด้อ เดี๋ยว เงาหนึ่งอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก็บยี่สิบหัวพวกค่ะ อืม บ่ บ่ หอมปีสีแดง เป็นไง <laughs> แต่คลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะอย่าแมวพามาเบิ้ง ถ้าอยากรู้ว่าไหลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า เบิ่งเบิ่ง